วันนี้พามาชมโฉนดครุฑแดงนะพี่เนาะที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนาะเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่3งาน95ตารางวาขาด5ไร่ครบ4ไร่ขาด5ตารางวาครบ4ไร่ <laughs> พูดผิดเนาะ วันนี้ก็ซุ้มเสียงไม่ค่อยดีนะก็ แห้งๆเนาะ ประมาณนี้เนื้อที่ของเราก็ นี่ฮะจะติดสังกะแดงนี้นะฮะ ไปนู้นเลยที่เห็นต้นกล้วยนั่นกว้าง38เมตรเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปแล้วพื้นที่เราลงถ่ายทำไม่ได้นะเพราะว่า เป็นป่าไม้จะค่อนข้างจะรกหน่อยแต่ป่าไม้ เป็นไม้ล้อมคือปลูกไว้เต็มพื้นที่นะฮะก็จะมีต้น กระถินเทพาพยุงประมาณ 5-6 ต้นนะใหญ่ๆประมาณเท่าพวงมาลัยรถเราเนาะพวงมาลัยรถเราแล้วก็น้ำไฟประปานี่ฮะไฟ ประปาก็นี่นะฮะ ที่มองเห็น นะฮะ มีหมดฮะมีหมดเนาะประปาโดโดขึ้นมา ให้เห็นให้ดูเนาะ พื้นที่ของเราก็มาด้านนี้วิวภูเขาแล้วล้อมรอบไปเลยนะอันนี้เขาบอกนะอยู่ใกล้เขามากมันก็เลยแบบว่า ไม่เปิดคือใกล้จัด เมื่อที่มองท้ายแปลงหน้าแปลงก็ยิ่งใกล้ใหญ่หน้าแปลงก็ยิ่งใกล้ใหญ่เนาะ อันนี้ก็ เนื้อที่ขาด5ตารางวาครบ4ไร่อาตี4ไร่แล้วกันเนาะ เจ้าของเปิดไว้ที่ไร่ละ900,000ถูกสุดขอบอกถูกสุดขอบอกในตำบลชะอมเนาะโฉนดครุฑแดงโฉนดครุฑแดงเดี๋ยวมาชมด้านตรงกับข้ามของแปลงก็จะเป็น วิวภูเขา นี่ฮะเขาอะแต่ต้นไม้บังเนาะใกล้จัดใกล้ใกล้ใกล้เกินนะพื้นที่ของเรา นี่ฮะอยู่นี่เลย นี่เลยพื้นที่ เนี่ยฮะเขาเลยนะพี่ เนาะ เป็นเขาทั้งหมด เนาะพื้นที่ของเราแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนาะ ก็ที่ดินแปลงนี้นี่ฮะมา ที่ดินแปลงนี้ ฮะก็ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเนาะห่างจากถนน สี่เลนเข้ามาถึงแปลงประมาณ3กิโลเนาะห่างน้ำตกบึงไม้5กิโลแล้วก็ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะพี่ทางสาธารณประโยชน์เนาะจากลาดยางเข้ามาถึงแปลงก็จะประมาณ700เมตร เนาะ700เมตรก็ เราก็ให้พื้นดูเราก็ให้ดูพื้นที่นะของเราก็จะประมาณนี้ นะก็จะรกๆหน่อยเนาะถ้าใครสนใจก็นัดดูที่จริงได้นะ ด้านหน้ากว้าง38ด้านหน้ากว้าง38สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขาด5ตารางวาครบ4ไร่ตี4ไร่แล้วกันเนาะไร่ละ 900,000 บาทเนาะที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ